สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วนี่เราก็อยู่กันในเกม VALORANT นะครับผมวันนี้ VALORANT มันมีโหมดใหม่เข้ามานะรู้สึกว่ามันจะเป็นโหมดเทศกาลของคริสต์มาสนะโหมดเทศกาลก็คงเอาออกแหละมันเป็นอย่างนี้นะ นี่จะไม่สามารถซื้อปืนได้มีแต่ปืนนี้ทุกคนในทีมและฝั่งตรงข้าม และมันจะเป็นเหมือนไอ้ด่านเดธแมทอะ ที่ อันนี้มันจะเป็นกล่องฟันตกลงมานะมันจะน่าจะสุ่มมั้งไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ได้เล่นแต่ลองให้ดู
ว้าว
นี่ไง กล่องไอ้กล่องพวกนี้เราก็สามารถยิงได้ เราก็จะมีลูกนี้ drop เห็นปะ วิ่งเร็วกระโดดสูงโอ้โห มันจะสุ่มนะ ก็คือเราไม่สามารถใช้ skill ได้นะ ใช่แล้วใช้ skill ไม่ได้ต้องยิงนี้คือลูกเดียวตายแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองไปเล่นในเกมกันดูเลยจะเป็นยังไง โอ้โหโหลดโคตรนานนี่จะนานไปไหนโหมดนี้มีชื่อว่า Snowball Fight นะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้กล่องแบบเนี้ย เฮ้ย ขอยิงก่อนนี่ ไหน โอ้ยโอ้โหเต็มหน้า เวลาตายมันก็จะมีกล่องแบบนี้มาให้
ว้าว
ไม่รู้ว่าแมปปกติเนี่ย ไอ้กล่องแบบนี้มันจะมีหรือเปล่านะเพราะผมไม่ได้เล่น Valorant มาหลายวันละ ทีมไหนได้50ก่อนก็คือทีมที่ชนะนะ นี่1 คิว
What the fuck?
อุ้ยเกือบโดน มา อุ้ย โอ้โหเฮ้ยมันนำเราต้องหลายคิว กล่องของขวัญตรงนี้วะ เฮ้ย มาดิครับ ฮะ โคตรโหดกระโดดยิงมันไง <laughs> นี่โคตรโหดกระโดดยิงโอ้โหมาเยอะจังวะ มาเยอะจังวะเพื่อนฮะ นี่เอาตายไปแล้วโง่ เจ็ดจากหาเรื่อง เจ็ดไปไหนแล้วเจ็ดตายแล้วหานี่มาไงเนี่ย โอ้กูก็ตายจะมีเวลาประมาณ5 นาทีมั้งถ้าคิวยังไม่ครบแต่เวลาหมดก็คือนั่นแหละผลตัดสิน ใครคิวเยอะกว่า แต่ดูตอนนี้ดูจากฝั่งมันอะฝั่งมันน่าจะเยอะแล้วมึงเนี่ยฮะ มาดิครับมาดิครับ อันนี้มันเป็นปืนของไอ้บิมนี่หว่าใช่ป่ะ มันชื่อบิมป่ะวะที่มันยิงเป็นลูกไฟอ่ะน่าใช่นะ กูตายอีกแล้ว ยิงยากเรื่องแล้วเนี่ย โอ้โหกูจะยิงแบบรัวๆเลย อยู่ไหน นี่ มาดีครับยิงแบบนี่2 คิวไปแล้วอ่ะ หมดแล้ว นี่ นี่โอ้โห โหดไปไหน มีคนเกิดตรงนี้ฮะได้ยินเสียง วิ่งไปข้างหลังละ อุ้ยทำไมไม่โดนนะเศษโอ้โห มามีกล่องซุปเปอร์ไซย่ามาอีกแล้ว เอ้ามันไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่อ่ะ เอาเรา9 คิวไปแล้วฮะจังหวะนี้ ใครวะเนี่ยไอคนเล่นสกีตรงนี้ โอ้โหเต็มหน้าคุณเลย แพ้
<laughs> No, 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 no.